ที่สามารถโกงได้นะ
นะกดเข้าไปเลย
แต่ผมเปิดไว้เพื่อทำอะไรเพื่อดูอะไรนะ วายเว้ย ผมมันวายยูไม่ได้สุดนะจ๊ะ ตอนนี้ผมคาดไว้น่าจะถึงวาย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแหลกแหลก
บัตรเดือน
ไปต่อแต้มเข้ามาใช่ไหมนี่ครับ ตรงนี้ก็แต้ม
อ่าครับครับครับ
ซี เอช เข้ามาครับ Channel นั่นเอง เข้ามาแล้วไป อ้าวพังไอ้ห่าเอ้ย
โอเควะ
อยู่ทางหรือเปล่าอยู่ทางหรือเปล่า
ทำไมบ้านพังวะ
บอกเห็นเลยเจ้าครับพี่น้อง
ดูเลย
พูนครับ
อย่าตกอย่าเดินตกนะ
พูน
ตายแล้วน่ะตกลงไปแล้วตายแล้วบอกเลย
ยัง ยัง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 
อย่าเดินตกนะ
แกเผาอะไรวะเนี่ย อื้อหือ
เอามาคุณ
แล้วสร้างกล่องมาให้
ตามพี่แต้มครับเพราะแต้มเขาเล่นโคตรโหดเลยครับผม ขนาดรูตั้งใหญ่ครับผมยังเดินตกได้
<laughs> โคตรจะฟินแล้วครับ
ก็ไปต่อนะจ๊ะ
เพ่เพ่เอาเหล็กไว้ในกล่องนะ
เออไปให้ก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ตายแล้ว ชิบหายอีก
จุบใจเลยนะจ๊ะ ทำไมไม่หิวอาหารวะ ก็เติมเลย ดีนะ เออช่างมัน
มาต่อกันเลยบื้อบื้อ
ไปต่อ ไปต่อเลย
โอ้โหครับ
อุ๊ยโอเคแล้ว แล้วก็ลงไป
ผมก็ทำหน้าที่อ่าหน้าที่นะไม่ใช่หน้าที่อะเฝ้ายาม
ประจับแบบเดี๋ยวขอเช็ควายว่าอยู่วายที่เท่าไหร่แล้ว ครับ พี พี ก็สอนคนที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับผม ใครยังไม่รู้ก็ ทักคลิปผมได้ ก็เดี๋ยวไปทำรับผมเลยนะ นี่ก็ทักไป
เอาเลยโอ้โหคอย
ที่วายสามสิบสามเออสามสิบสามใช่ไหม
มันต้องเล่นเดียว
สาม สามสอง
เออขอไปในการเล็กอะ
สามเอ็ด สามสิบ เก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง อ่ะแล้วก็แค่คุณคุณไปก่อนแล้วกัน
ลงนะจ้าแห้ง
เดี๋ยวขอครับพัส
อู้ เพื่อนฟ้า อืม
ก่อนนะ
อ๋อขอติดขอบสนามเงินฟีฟ่านะ
เออ กำลังไป เขาเช็คอีกที
เมื่อยังไง
ลงมาลงมา
โอ้ยนั่น
ลงมาเออ
เนาะ
โอ้โห
อย่า
เจ๋วไปเลย
อย่าตกก็แต้ม
ไม่ไม่ไม่เจอเหล็กอีกเลี้ยวครับพี่น้อง
เออโอ๊ยทำไมแต้มเจอเหล็กวะพี่ขุดลงมาตั้งลึกอีอ่ะ ไม่เจออะไรเลย
โอ้ย ขออภัยในการแหลก เดี๋ยวดูดูมันร้อนมันร้อน
ว่าอะไรดีวะ สีสี
ไปเลย ไป
ไป อยู่ที่วายห้าเออ ขึ้นไปเลย
เออ ได้ห้าอันเอง เอาไปทำอะไรได้เนี่ย
โอ้โว้เลสโตน เก็บฐานด้วย อ่า
เก็บมันนี่ไว้นะ อาหารไว้ให้
ยัดไป ฮะ ไฟ
มีคนบอกว่าเพชรน่ะ
ถ้ามึงละนั้น โอ้อยู่ในกระเป๋า
ชอบอยู่ที่วายสิบสามสิบสองสิบนะครับสบายไม่พออยู่ดีแต่อีกคนก็บอกว่าโอ้ยเพชรน่ะ
แมน แมนแมน แอนนั้น ยัง
อยู่วายแค่ห้าเว้ยห้าหกเจ็ดแบบนี้เว้ย
โทรศัพท์ในกระเป๋ามัน โยนจนมันเละเลย
มีเยอะมากกว่า
โทรศัพท์กูเหรอ
เออตอนนี้
อาติกแม่ง
อืม
มันตีนเอง
ก็ไม่รู้ครับว่ามันอยู่ไว้เท่าไหร่
เปลี่ยนเลย
ก็
ฮะ
โปรดใช้
อาติกมันเป็นคนดีให้
วิญญาณแน่ไม่ใช่วิจารณญาณ ตัวเอง
ไปอันนี้บ่ไปเรียนต้องคุณบ่
ใครรู้ว่า
นะ ขอบคุณไปติดเลย
ไปก็ขุดต่อไป
เดินมั้ง ฮะ มันเกิด
อะไร
มันบ่มีห้อง
หาทำดาบอะไรดีพี่หรือว่าจะทำเนี่ย มีมีเหล็กอยู่ประมาณห้าอันทำอะไรดี
ทำที่
การ
ทำที่ขุด
เรียนอยู่ออก
ที่ขุดจัดไป
เดี๋ยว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 พี่ค้าเองเดี๋ยวพี่รู้วิธีครับเอาแค่วิธี
ไปแล้ว พี่จะไปเรียน
เออตรงนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม
อ่ะครบแล้ว
โอ้ ย
อือฮึ
เดี๋ยวเอาไปในกล่องให้
แต้มทำที่ตัดอันนี้ด้วยตัดคนแกะด้วย
เอาพวกแกะ
เออ
โป้บ่นะใส่ฮัตนี้ บอใส่ บอเน็ตมันไปฮัตนี้
ขอไปดูสิครับ ตอนก็อย่างนี้ครับผม
จะสับมันร้อนอ่ะ ขออภัยสิ
นี่โอ้ดูละ ไปเรื่อยไปเรื่อย เรื่อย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 เลย
ก็เสร็จแล้วนะฮะ
ไม่เลยไง ซาคือตีหนุนหมดแล้ว
กระ กระตกกระตกนะจ๊ะ
อยู่ในกล่องนะ
ได้
เด็
สร้างประตูทำไม มันเช้าแล้วมั้งแต้มป่านนี้เนี่ย
ไม่รู้ ไม่เคยออกไปดูเลย
พี่ว่าเช้าแน่นอนเว้ย
อุ้ย อุ้ยมันมัน
ไม่เช้าให้ตกนั่นไงกูว่าและเช้าแน่นอน
มันมัน ชัวร์ไหม ชัวร์ไหม ชัวร์ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ เช้าเร็ว เช้าเร็วนะฮะ
เช้าแล้วเช้าแล้ว
ก็ผม
เห็นไหมล่ะโอ้ท้องฟ้าอันแจ่มใส
ผมสร้างประตูไว้ทำ
แต้มเอาเหล็กมาให้หน่อยแต้มสองก้อนแต้ม
เอ่อ สองก้อนนะ
นี่บ้านของเราแล้วแต้มสร้างบ้านตรงนี้แหละ
เอาทำอะไรเอาเอาไปทำอะไรคนแก่ป่ะตัดคนแก่
เออ
มีอยู่มีอยู่เด้อ
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องไม่ต้องหรอกเออเอออยู่ในหีบอยู่พี่เก็บของไว้ในหีบเด้อ
นะโอเค
ไม้อะไรเยอะแยะ ไม้ก็ตัดมาตั้งเยอะเราทำบ้านในดินครับเราไม่ต้องทำบ้านหรูหราอะไรมากมาย
จะทำมารู้นะครับ
มาแต้มมาทำบ้านให้มันเรียบๆเสมอๆกันก่อน
โอเคเลย เดี๋ยวจัดเคลียร์ให้ครับพี่น้อง
มันเป็นมันพูดโอ้ ไม่แทงไปสาวเลย มันเป็นเรื่องโอ้ ไม่โอ้ยบางทีพูดอะไรก็ไม่ได้เว้ย
บอก
อืม
บ้านอยู่ไสบ้านอยู่ไสอ้าวกล้ามบ้านเจ้าของมาเหอะ แม่นบ่นี่บ้านเจ้าของบ่นี่
มันกับบานจะฟ้องอะไรเนาะ
โอ้หาพ่อ
แต้มจะตัดไม้ข้างบนออกออกเด้อ
<laughs> ยังยังไม่เจือดนะครับยังไม่เจือด
นั่นแหละเก็บไว้อย่างนั้นแหละมันจะเป็นสัญลักษณ์กับบ้านเรา เป็นบ้านของเรา
เออ
โอ้แก้ว แจมโบะโคตรจะแจมโบะนะจ๊ะบอกเลย แต่ตรงนี้ คือเลย
นี่บ้านของสตูดิโอนะฮะ
นี่เลยเออ นี่เว้ย เดี๋ยวนะครับผม
พี่พี่พี่ลองขึ้นมาดูนะบ้านบ้านเท่ไหม
แป๊บแป๊บ
โคตรรูหนูเลยโหโคตรอัศจรรย์
เอาทางขึ้นดีหน่อยเว้ย
ลิเวอร์พูลเป็นยังคือมันบ่ถือกันนำมันอยู่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นมันยังไงเราก็ไม่
ที่บ้านนะครับคือมันเป็นรูหนูนะครับขอไฟที
โอ้โคตรเท่โคตรแจ่มเลยบอกเลยนะจ๊ะ แล้วก็
นี่ฝีมือ
ดูครับบ้านของเรา แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะมีทางขึ้นเงี้ยว
ว้าเออเจ็บโบ๊ะเลย
โคตรจะโบ๊ะบอกเลย
เอ้ยไปขังทางเองไว้ <laughs> ตัวสับร้อน โอ้โห โอะ อ่า มาค้างทางไว้เฉยเลยนะ
โจสองร้อยล้านเลย
สามพันล้านหายเปิดมือ
นี่ เอาให้มัน เก็บของก่อน ครับก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันเป็นยังไงที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบายไปละ
สวัสดีครับ